สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ 8 สิงหา 2565 นะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าทุเรียนปลายฤดูเนี่ย มันควรจะเล่นดีไหม หรือว่าควรพักดี ชุดนี้นะ ชุดนี้เป็นทุเรียนใต้ที่ผมไปได้มา ผมอยากจะบอกว่าขายแบบทุเรศทุลังมากเลย ผมจะให้ทุกคนดูสภาพนะ นี่เลยสภาพของ ตอนนี้ก็เป็นท็อปนะ แล้วก็มีเนื้อแบบเนื้อเนี่ย เนื้อที่มันเค็มไม่ได้เนี่ย มีสีติดนิดหน่อย มีสีติดนิดเดียวนะ แต่ว่าความหวานคือหวานนิดๆ แล้วก็จืดเปรี้ยว มีเยอะด้วย เนี่ยครับ นี่คือทุเรียนช่วงปลายฤดูนะ เนี่ยครับ สีประมาณนี้เลยนะ เนี่ย ทุกคนคิดว่าทุกคนจะไหวไหม ถ้ามาเจอสภาพแบบเนี้ย ผมบอกตรงๆนะ จริงๆ ผมได้รอบนี้มาคือผมอยากจะหยุดพักทุเรียนแล้วก็ขายอย่างอื่น แต่ปรากฏว่าทุเรียนชุดเนี้ยขายจนจะหมดแล้ว ผมยังตามทุนอยู่ตั้ง 25,000 เนี่ย หลังจากที่ผมคำนวณแล้วผมตามทุนอยู่ 25,000 ผมก็อยู่เฉยไม่ได้นะ ผมก็เลยต้องวิ่งไปจังหวัดพิษณุโลก ของพิษณุโลกมาเนี่ยยังไม่สุกนะ วันนี้ผมก็เลยมาแกะพวกนี้ก่อนเนี่ยครับ สีประมาณเนี้ย สีขายไม่ได้หรอก ขายไม่ได้ เอาไปให้ไก่กินไก่ยังไม่อยากกินเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูสีเนื้อหน้าร้านกัน จริงๆสภาพแบบแทบจะไม่ได้แล้วแหละ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นเนื้อสองนะ แล้วก็พวกถุงเรียงรายอยู่เนี่ย คือพวกเนื้อทำขนมนะครับ มีสีนะ มีสี แต่หวานน้อย สีในกล้องมันจะสวยนะ คือในกล้องมันจะบูสต์สีให้นิดนึงนะครับ สีประมาณนี้แหละ ใกล้เคียงกัน ขนาดเละแล้วสีก็ยังได้แค่นี้ ผมว่ามันต้องพิจารณานะ จริงๆครับ คนทำทุเรียนส่ง ถ้าทำได้แค่นี้คือไม่ต้องทำเลยครับ เนี่ย ผมก็อยากจะเตือนนะ ใครที่อยากจะขายทุเรียนช่วงปลายฤดู มีหลายคนแหละที่วิ่งหาทุเรียนมาขาย ให้ระวังตัวกันด้วยครับ อย่าโอนมัดจำนะ บอกก่อน อย่าโอนมัดจำ เพราะว่าของหายากๆเนี่ย ผมมีของอยู่แค่นี้พี่อยากจะได้ไหม ถ้าพี่อยากได้พี่โอนมัดจำมานะ ถ้าไม่โอนมัดจำมาคือผมขายให้คนอื่นนะ ประมาณนี้นะ ถ้อยคำประมาณนี้ ให้ทุกคนไม่ต้องเอาดีกว่า ไม่ต้องโอนมัดจำ ยังไงเงินก็ยังอยู่กับเรานะ อยากจะฝากไว้ครับ เดี๋ยวทุกคนจะมาเจอสภาพแบบนี้นะ เนี่ย สภาพแบบนี้เลย อันนี้คือวันสุดท้ายแล้ว จริงๆผมขายแบบเหงื่อแตกมาแบบสภาพเนี้ย 2-3 วันแล้วครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปแค่นั้นเอง ฝากไว้ครับ ฝากไว้ ใครที่ยังอยากจะขายทุเรียนอยู่ ให้คิดเยอะๆครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ อย่าไปฝืนมากครับ ทุเรียนหายากก็คือพักไปเลยดีกว่า ขายอย่างอื่นแทนดีกว่าครับ องุ่นก็ขายดีนะช่วงเนี้ย สละก็ขายดีเนี่ย สละขอเอามาแกะเป็นถาดละ50 บาท ชั่งเนื้อชั่งเฉพาะเนื้ออย่างเงี้ยผมชั่งกิโลละ120ครับ ก็ได้อยู่ได้อยู่ ก็ด้วยความเป็นห่วงครับ กลัวตามไปแล้วได้ของไม่ดี กลัวผมจะเป็นต้นเหตุทำให้ทุกคนขาดทุนนะ คลิปนี้ผมก็อยากจะฝากไว้ให้คิดเยอะๆครับ ถ้าอยากจะตามไปซื้อก็ตามไปได้ ก็ดูคนด้วยนะ คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ